สวัสดีทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่อง NAYAW เหมือนเคยนะคะวันนี้กับการรีวิว skin เซต ARCANE ทุกคนดีใจไหมวู้ ARCANE มาอีกแล้วจ้าเซต2เนาะกับที่รอคอยมา วันนี้ก็จะมี2ตัวลูกสาวเลยก็คือ Arcane Chainbreaker Vi และ Arcane Prodigy Jinx โอ้ยตัวเนี้ยอันเนี้ยคือที่สุด และถ้าใครดู ARCANE จบ Act 3ก็จะรู้ว่าชุดมันเลิศแล้วลูกสาว JINX ตัดผมสับเวอร์ แต่ ตุยหรือเปล่าประเด็นอะ ลูกสาวตุยไหม แต่นี้ว่าไม่ตุย ไม่น่าตุยเนาะทุกคนว่าไง แต่นี้ว่าไม่ตุยหรอก ลูกสาวสองคนตุยได้ไงอะผมสั้นสับเวอร์ อ๋อ แล้วจากคลิปที่แล้วทุกคน ต้อง พูดเลยว่า คุณเจสเราขอโทษนะ ที่เข้าใจกันผิด เพราะว่าเจส ไม่ใช่ มีเหตุผล เราด่าก็ไปซะเยอะ จริงๆเจสคือผู้กอบกู้ ถ้าไม่มีเจสพิวโทเวอร์ไหมพัง ชอนทำไมเละ ฉะนั้น เจสเก้าขอโทษ คะแนนไม่ได้ละ 9.5 ก็ให้10ไปเลยสิคะสำหรับ skin ของเจสเย้ อย่ากดกันเจสอย่ากดกันเพราะว่า ด้วยความที่ Act 2มันบิวเรื่องจริงๆเจสดูไม่มีเหตุผลแต่พอ Act 3มาเล่าเรื่องอะไรโอเคเข้าใจก็ได้ แล้วก็อย่าให้เสียเวลาขอโทษเจสไปแล้วแก้คะแนนไปแล้วเริ่มเลย กับ Arcane Chainbreaker Vi ว้าลูกสาวไวหุ่นสับมากทำไมผอมอย่างนี้ล่ะคะคุณโลก ลดมากโมเดล ดำแดงเนาะ แก โมเดลสวยกว่าใน PC ป่ะ <laughs> มันดูสวยกว่าเนาะผมดำผมอะไรแต่ ปลอกแขนมันเป็นสีนี้เหรอวะในเรื่องอะ จำไม่ได้เนาะแต่มันไม่ใช่สีนี้ป่ะแดงดำหรอ แต่หุ่นลดมาก โมเดลนี้ถ้าเป็นให้โมเดลเนี่ยให้10 10 10 10 10เดี๋ยวเรามาดูในเกมกัน ว่ายังไง ลอด รีคอลก็ยังเป็น feel ต่อยเป็น feel อะไรเนาะ แกว่าไง โอ้อันนี้ชอบแสงที่ปลอกแขนนะ แต่ว่า skill ตอนต่อยเสร็จแล้ว เอฟเฟกต์ตอนต่อยเสร็จแล้วก็ แห้งๆปะแก มันดูแห้งๆปะแก
Here comes the punchline.
ว่าไง แห้งๆไหม แห้งเนาะ <laughs> แต่เอฟเฟกต์โลแตกกราฟิก โลแตกน่ารักอยู่นะ
Let's get cracking.
ต่อยไป โลก็เหลือๆ อ่ะ ต่อยสิอ่ะลองดูสิ บ้าง มันได้ป้าแกมันก็ได้อยู่เนาะ มันก็ได้อยู่ อันติก็ ถือว่า สวยในระดับ ARCANE นะทุกคน สวยในระดับ ARCANE
Smash and
ไม่หรอกเพราะว่าพอมันเป็นเซต ARCANE อะเอฟเฟกต์มันจะไม่ได้เวอร์มากไง ไม่เหมือนเจดนะคะเพราะว่าคนละระดับกันเนาะ ก็น่าจะเป็น feel ที่ธรรมดา แต่ แอบรู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงอะทุกคนก็ให้7พอเนาะ อย่าว่ากันนะลูกว้าย ลูกสาวจริงลดมากสเปซแบบสับอุ้ยทำไมปืนเป็นเหมือนไดโนเสาร์อย่างนั้นล่ะ อุ้ยไปดูกันเลยทุกคนไป อุ้ย น่ารักมาก <laughs> ลด หุย skin เหมือนในซีรีส์เลย สวยว่ะ ทุกคนยังไงอะ ค่ะโอ้ยมันมีกราฟฟิตี้ที่แบบ ที่ชุดที่อะไรด้วยเนาะแต่ชุดแอบโป๊ยนะชุดเนี้ยลด เพิ่งรู้เพิ่งสังเกตว่าปืนน่ะในเรื่องไม่สังเกตเพิ่งสังเกตว่าปืนมันเปลี่ยนด้วย ปืนฉลามมันเนาะ ตอนนี้กลายเป็นปืนฉลามมีอะไรอ่ะมีเข่าที่คางหรืออะไรอ่ะ มีเหงือกเอ้ยเรียกว่าอะไร เอ้าไอ้ปืนกลก็ไม่ได้เป็นน้องหมูแล้วเนาะ โอ้สีสวยมากนี่ชอบฮูดมาก แอบโป๊เปื่อยอยู่ลูกสาวเลิศ อุ้ย ในเกมก็สวยค่ะ โอ้โห recover เวอร์เวอร์เวอร์
Have the best intentions.
ลด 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 เอฟเฟกต์ฉ่ำเอฟเฟกต์ฉ่ำมันต้องแบบนี้ ที่สุด ยิงเลย ที่สุด
The count of time's up.
รอด นี่ชอบความกับอู้สีแบบสีตอนยิงลดมากดูดิเห็นทางปะ ไหนแทบ เป็นลิง แทบเป็น โอ้ my gosh แก สัญญาว่าจะซื้อเลย skin นี้
Gun that shot other gun.
เอ๊ะมันแถมหรือมันต้องซื้อวะไม่น่าแถมแบบเวอร์ขนาดเนี้ยน่ารักมากมันเป็นลิงอะแกแถบปะ เฮ้ย โบโอ้ เอฟเฟกต์เวอร์เกินคุณนะ บัก แกมันไม่ซื้อไม่ได้แล้วปะทุกคน เตรียมเสียเงิน
You're starting to.
โอ้โหเลยพอเนี่ยไปได้คิว เวอร์ไปอีกจริงๆน่าจะมีไอ้เส้นที่ตาเนาะ เหมือนในซีรีส์อะ
Watch this.
ปัก
I'm wearing lots of
แกมันเวอร์กัน เจดก็เจดเถอะ
Smile! It's called gun shy.
โอ้ยสวยอ่ะ ทุกคนว่ายังไงว่ายังไง เต็ม10ให้เท่าไหร่เท่าไหร่ กูให้11ค่ะ จบ <laughs> ชอบเกินชอบเวอร์อะไรเวอร์คุณนะไม่ต้องถามเลยค่ะ ชอบเวอร์อะไรเวอร์มันต้อง11เท่านั้น11เต็ม10ไปเลย <laughs> อ๋อทุกคนแล้วทุกคนถ้าเห็นยังไงให้คะแนนเท่าไหร่พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรืออยากพูดคุยอะไรเกี่ยวกับ ARCANE อยากถามอะไรพิมพ์มาได้หรือถ้าเราอะพูดอะไรผิดไป ด่าได้เลยค่ะแต่อย่าแรงมาก <laughs> สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วสำหรับเซต ARCANE เนาะ แล้วก็ ARCANE อวสานแล้วคง เขาบอกมันไม่ทำต่อแล้วนี่คือซีซั่นสุดท้ายอาจจะขยายเรื่องไปที่อื่นต่ออาจจะเป็น feel ชูริมาหรือเปล่า หรือว่าน็อกซัตต่อเพราะว่าเรื่องแบ็กโรดก็น่าสนใจนะ อาจจะมาพร้อมแบ็กโรดว่าไงสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการรีวิวถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe ไปละ